สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการเสี้ยนเปิดการ์ดทดสอบดวงเย้นะครับ กับผมคนเดิมโบ๊ทตัวแล้วนะครับ วันนี้นะครับเสี้ยนเปิดการ์ดของเรานะครับ มาในธีมที่แปลกกว่าปกติหน่อยเพราะว่าปกตินี่ผมจะมาทดสอบดวงอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้นี่ผมมีการ์ดบอล Match Attax นะครับของปี 2021-2022 ผมแบ่งเป็น 2 กอง ผมแบ่งทำไมใช่ไหมครับเพื่อนๆจริงๆจากหน้าปกคลิปเพื่อนๆก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่ากองนี้นะครับเป็นกองที่ผมไปหยิบมาเอง ก็คือผมเดินไปซื้อมา ส่วนกองนี้นะครับเป็นกองที่ผมสั่งออนไลน์มาเพราะฉะนั้นทั้ง2กองนี้นะครับต่างกันตรงที่อันนึงผมหยิบเอง อีกอันนึงผมให้คนอื่นหยิบให้เพราะว่าออนไลน์ผมไม่ได้หยิบเองแน่นอนนะครับเขาส่งมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดสอบดูกันว่าผมหยิบเองหรือคนอื่นหยิบให้นะครับกองไหนจะแจ๋วกองไหนจะเจ๊งจะแจ๋วทั้งคู่จะเจ๊งทั้งคู่หรือเปล่านะครับ ผมคาดหวังว่ามันจะไม่เจ๊งทั้งคู่นะครับเพื่อนๆโอ้โห อ่ะโอเคมาเนื่องจากวันนี้การ์ดจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งหมด8ซองเลยแล้วซองหนึ่งตั้ง12ใบนะครับพวก base card ผมอาจจะ ข้ามๆไปหน่อยไม่ลุ้นอะไรเยอะไปลุ้นกันที่ตัวเด็ดๆฟอยล์ข้างหลังดีกว่านะครับเพื่อนๆไปกองแรกกันก่อนนะครับกองออนไลน์มาผมจะเปิดสลับซองกันแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายดีไหมครับเพื่อน ไปนะครับอันนี้ของออนไลน์ ลุย ไป อย่าเจ๊งทั้งคู่นะ please โอ้โหเฮ้ยครับเพื่อนๆว้าย อะไรก็ไม่รู้ครับเพื่อนมาแหวกดูกันหน่อย แหวกดูกันก่อนเฮ้ยมีกลับหลังมาด้วยครับเพื่อนๆเฮ้ยมา เบสก็ไม่น่ามีอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูกันแบบผ่านๆแล้วกัน เดี๋ยวมีตัวไหนอู้ได้ธงปาโต้ด้วยนะครับนี่โทนี่โครส ชิโอวานี่เลน่านะครับจอห์นสโตน ถือ เคอร์ซูมาวิลาดิเมียร์คูฟาวข้างหลังเป็น โอ้ Man of the Match มันชินี่นะครับ มาผมปิดกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาเบสออกไปก่อนนะอันนี้เป็นของ ตัว โอ้ทีมไม่ใหญ่เลย ให้ลุ้นอะไรดีกันไหมเนี่ย โอ้โหมิฟิวอเตอร์คาร์นะครับดาวิซิวาแล้วก็ ยานโอบักนะครับเจ๊งครับเพื่อนๆซองแรกเรียบร้อยผ่านไปเรามาดูกันที่ออฟไลน์กันบ้างนะครับที่ผมไปหยิบมาเอง ที่หยิบมาเองมันต้องดวงดีกว่าเด้ ให้คนอื่นหยิบให้โอ้โห อะไรกันครับมาไม่เป็นไรครับเพื่อนๆอุ้ยโจต้า คายวอลเกอร์อุ้ยธงอีกแล้วธงปารีส อาเกโล เทลโล โอ้อ๋อโกแมชชีนอันโตนิโอนะครับเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยมันล่วงมาครับเพื่อน <laughs> คาราสโก้แล้วก็อีจินเชโก้แล้วครับเพื่อนผมยังดูเบสไม่จบเลยมันเลื่อนมาแล้วมันหล่นมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้โครมเฟงกี้เดยองครับเพื่อนๆโอ้โห ใบอื่นที่ซ้ายไปเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมผมบอกแล้วว่าหยิบมาเองดีกว่าเพื่อนๆโอ้โหนี่เลยวางตรงไหนดีอันเนี้ย นี่ไปเลยนี่โครมอยู่ฝั่งนี้โอ้โหตกเฟรมซะได้ มาฝั่งนี้ต้องมาบ้างแล้วฝั่งนี้ต้องมาบ้างแล้ว ได้โล่เฉยเลยครับเพื่อนๆเฮ้ย เป็นไปได้อย่างไร เฮ้ยกลับหลังมาครับเพื่อนๆแมคเคนนี่ นะครับโทรอย โอ้ยธงอีกแล้วธงนาโปลีได้ธงทุกซองเลยเว้ยเขาแจกธงทุกซองแล้วป่ะเนี่ยซูบีเมนดี้นะครับฮอยเบียก พาเลเดสอู้มานี่ ลาปอก แล้วก็โอ้เห็นไหมเพื่อนๆมี Hundred Club ด้วยHundred Club เป็นโชโชคิมิชนะครับ ส่วนข้างหลังวลาดิเมียร์คูฟาวมาครับเพื่อนๆเราเอา Hundred Club แปะดีกว่าข้างหลังฮึบโอ้ Defensive Warrior ครับลายเซ็นอฟองโซเดวิสนะครับอ่ะฝั่งนี้เอา Hundred Club ชูโรงมาก่อนแล้วกันนะมา ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ออฟไลน์นะครับออฟไลน์ ธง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  ไม่ใช่ธง โล่โล่โล่แหมมือสั่นปากสั่นเลยครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้คลิปสั้นเลยครับเพื่อนๆผมจะได้คลิปสั้นไม่ได้โผล่มาสักใบเลยอะ เฮ้ยพอพูดถึงคลิปสั้นคลิปสั้นก็มาเลยครับเพื่อนๆฮึบธงมาอีกแล้วคายฮาวเวต ธงไว้แซมหรือหนึ่งซองเขาให้หนึ่งธงมา โมดิชนะครับเพื่อนๆเบอร์กี้เหรอโรมันเบอร์กี้นะครับเปเป้ พาเลโจนะครับไม่รู้จักครับเพื่อน เฮอร์เมโซคาราอูฟันได เอ็นดอม เบเล่นะครับคลิปตันคลิปตัน ทีมอะไรอ่ะเอ๊ะตัวดำเมี่ยมมาเลย โอ้ เฟอร์แลนด์เมนดี้นะครับเดียมาดริดส่วนข้างหลังเป็นโรมิโลลูกากู เอ้ยมีคลิปตันชูโรงอีกหนึ่งใบแล้วฝั่งนี้โอ้โหสุดยอดไปเลย อ่ะมาอีกหนึ่งซองนะครับเพื่อน เอ้ยข้างออนไลน์ให้ใครหยิบเนี่ยโอ้โห โอ้โหไหนดูนี่มีแบบ เฮ้ยกลับหลังอีกอะ <laughs> กลับหลังทุกซองแล้วเว้ยเอ้ามา ไปนะครับ มากอสโรเลนเต้นะครับลอเรนเต้ ฮึบเซิร์ชนาบี้ ซิดนีย์นะครับน่าจะใช่แหละโอ้ยกูลาซี่นะครับปีเตอร์กูลาซี่ลูกาโมดิช เบอร์กี้แล้วนะครับ เคสเวลอารอนเชดเวล ทิโมธีคาเซนเย่ ส่วนหลังใบนี้อุ้ย เฮอริเทจ Heritage สีเหลืองเป็นแมตต์ฮูเมลนะครับ แล้วก็เป็น Master and Apprentice นะครับอูริบี้กับไดแอสตัวนี้ผมมีเยอะมากเพื่อนๆ เดี๋ยวผมว่าจะเก็บให้ได้สักหน้า มาครับเพื่อนมี2ใบหุยสเปอร์ด้วย สเปอร์น่าจะเป็นอันเดเวอร์ป่ะ Goal Machine ก็แฮร์รี่เคนครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ all-rounder โทริโซนะครับ มา เราไปกันที่ฝั่งออฟไลน์กันบ้าง ไปหยิบมาเองนี่แหละต้องดีที่สุดแล้ว ขอคริสตัลหน่อย หยิบมาเองก็ต้องมีคริสตัลเด้ เพราะว่าเราอยากได้คริสตัลหรือเปล่าวะ โอ้ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อน มาเบสคาสตันเย่แหละนะครับ ซาดิโอมาเน่ โอ้สตีเวนเบิร์กไวนะครับอเล็กเตเลสอยู่แมนยูเหรอ <laughs> นะครับนูโน่ซันโตสอ่ะ คาร์ลอสเฟอร์นันเดสนะครับกลับอีกแล้ว อ๋อคีแลนทิปเปีย เอ้ยเลวาน ฮาบาร์นะครับ โอ้โหได้ Hundred Club โอ้ได้เทรนด้วยนะครับอุ้ยแถมมีเมสซี่ด้วยโอ้โห Hundred Club เทรนนะครับกับเมสซี่ฟาติโอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย มาฝั่งนี้เหมือนจะนำเว้ย แต่ผมหยิบเองในคลิป เซียนเปิดการ์ดคลิปที่แล้วเนี่ยไม่เห็นจะดีเท่าไหร่เลยนะครับเพื่อนๆมา เรากลับไปกันที่ของออนไลน์ครับเพื่อนๆของออนไลน์ซองสุดท้าย คริสตัลหน่อยเด้เขาบอกว่า1 ต่อ 4ไม่ใช่เหรอ <laughs> มันต้องออกสักใบนะซื้อมา4ซองน่ะปะโถเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนโอ้ผมเอาซองทิ้งหลุดเฟรมไปเลย ไหน นี่ไง1 ต่อ 4มันถึงจะตรง rate หน่อยโอ้ ไปครับเพื่อน มันชินี่สเตฟานซาวิชนะครับ ซองเมื่อกี้ไม่มีธง โบโน่ เปเป้ คูตินโญ่ วาเวลเด้ เบนชีเวล เฮ้ยมีกลับหลังมาด้วยครับเพื่อนๆนะครับ โอบอนน่าอ่ะเบสเราเก็บเบสก่อนแล้วกันนะครับลกเต็มมือไปหมดเลย ข้างหลังก่อนฮึบเวเนซิอุสจูเนียเรามาลุ้น คริสตัลกันดีกว่าครับเพื่อน สีน้ำเงินเหรอ เชลซีหน่อยนะ เชลซีป่ะโอ้อินเตอร์โอ้โหมิลานสกิเนียอีกแล้วนะเพื่อน นี่ผมเปิดได้มิลานสกิเนียตัวนี้เป็นใบที่3แล้วเป็นมิดฟิลด์ master class เหรอ เอาดิเควินเดอร์บอย นะครับส่วนเลสเตอร์ข้างหลัง ใครอะ อ๋อยูริเตเลมองนะครับ all-rounder ได้1คริสตัลเหมือนกันฝั่งนี้ก็ไม่น้อยหน้าหรอก อ่ะนะครับอันนี้คือฝั่งออนไลน์เนาะนะครับฝั่งออนไลน์เราหมดแล้วนะครับเราได้1 Heritage 1 Hundred Club แล้วก็1คริสตัลเนาะมา ลุ้นกันที่ออฟไลน์ซองสุดท้ายครับเพื่อนๆ ที่ผมไปหยิบมาเอง ที่ผมไปหยิบมาเองนั้น มีคริสตัลหรือเปล่าเฮ้ย คริสตัลครับเพื่อนๆนี่เป็นไงล่ะโหหยิบมาเองแล้วมันต้องได้ที่เราต้องการนี่แหละเพื่อนๆทำไมไปแนวขิงวะ
<laughs> Yeah, boy.
ไปเพื่อนเมสันเมาส์นะครับ อิซาดิยอฟ อิสโก ลาฟินยา ไม่รู้จักครับเพื่อน ซิดนีย์นะครับ ไปเลย ดาวิดเนเรสดาวิดเนเรส เอแจก โอ้ข้างหลัง โผล่มาเลยนะครับ อีวานเปริซิต ออราเดอร์ กุนโดกันนะครับ เจมี่วาร์ดี้โพแมชีน คริสตันหัวทิมป่ะ โอ้โห ชัดแล้วครับเพื่อน ชื่อหลุดแล้ว พิซี่นะครับ จากเบนฟิก้า แล้วก็จิโอนี่เลน่า Man of the Match นี่ครับเพื่อนๆ ผลงานของผมวันนี้ทั้งหมด 8 ซอง ดูจากวอลแล้วนะครับ ออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ย ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ว่า ฝั่งนี้ครับฝั่งที่ผมไปหยิบมาเองนะครับ ดูจะค่อนข้างมีภาษีที่ดีกว่า ทั้งได้คริสตัล2ใบนะครับ ได้ 100 Club แล้วก็ได้โคมชิวมาด้วย นะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับที่เป็น ออนไลน์นะครับ ที่เขาหยิบมาให้นะครับ ผมได้คริสตัลใบเดียว 100 Club ใบหนึ่งแล้วก็มี Heritage ผมมาฝั่งนี้ไม่ได้ Heritage เลย สำหรับวันนี้ถ้าถามผมว่าแจ๋วหรือเจ๊งเหรอครับเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับที่ผมสูญเสียไป 8 ซอง จริงๆได้โล่มา <laughs> ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อ่ะโอเค วันนี้ผมถือว่าผมโอเคแล้วกันนะครับ ค่อนข้างแจ๋วอยู่ เพราะว่าได้โคมชิวนะครับ ไม่เจ๊งเละเทะ ซะทีเดียว ฝากช่องโตแล้วนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปิดการ์ดนู่น เปิดการ์ดนี่เรามาทำเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็สามารถฝากไว้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ พูดคุยกันแล้วเดี๋ยวผมจะลองพิจารณาดูว่าผมจะพอทำได้ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อน บ๊ายบาย